สวัสดีครับ วันนี้มาป้อมวิไชยประสิทธิ์นะครับ อยู่ ที่ วังเดิมนะของพระเจ้าตากสินนะครับ ป้อมวิไชยประสิทธิ์เนี่ยสมัยก่อนนี่ก็เรียกว่าป้อมวิชาเยนนะฮะ หรือว่าป้อมบางกอกนะครับ มีสองฝั่งนะฮะ ที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือฝั่งตะวันตก อยู่ในพระราชวังเดิมนะฮะพระเจ้าตากสินฝั่งตะวันออกคือฝั่ง กรุงเทพนะฮะ พังหมดแล้ว ตอนนี้ก็เป็น มิวเซียมสยาม ที่ราบเป็นหน้ากองเพราะว่าสมัยพระเพทราชาก็เอาปืนใหญ่มาถล่มพวกฝรั่งเศสนะฮะ อยู่ฝั่งโน้นนะฮะฝั่งโน้น ครับ มาเที่ยวกันได้นะฮะ ตั้งแต่วันที่16จนถึงวันที่28เนี่ยนะฮะ เขาเปิดให้ชมและก็ มาชมวังเดิมของพระเจ้าตากสินได้เลย ปีเดียวมีครั้งเดียว นะครับอันนี้แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นอันเนี้ยละ เป็นป้อม วิชาเยนเดิม ที่พังไปหมดแล้วตอนนี้ก็เป็นมิวเซียมสยามนะครับ มากันได้นะครับปีเดียวมีครั้งเดียวครับสวัสดีครับ